ความสำคัญของวันมาฆบูชา คือเป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์แก่พระสงฆ์เป็นครั้งแรก หลังจากตรัสรู้มาแล้วเป็นเวลาเก้าเดือน ซึ่งหลักคำสอนนี้เป็นหลักการและวิธีการปฏิบัติต่างๆ หากสรุปเป็นใจความสำคัญจะมีเนื้อหาว่า ทำความดี ละเว้นความชั่ว ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ ทั้งนี้ในวันมาฆบูชาได้เกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้นพร้อมๆกันถึงสี่ประการ อันได้แก่ หนึ่ง วันนั้นตรงกับวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม ซึ่งพระจันทร์เสวยมาฆฤกษ์ สอง มีพระสงฆ์จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป มาประชุมกันโดยมิได้นัดหมาย ณ วัดเวฬุวัน เมืองราชคฤห์ แคว้นมคธ หรือสักการะพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สาม พระสงฆ์ที่มาประชุมทั้งหมดล้วนแต่เป็นพระอรหันต์ผู้ได้อภิญญาหก สี่ พระสงฆ์ทั้งหมดได้รับการอุปสมบทโดยตรงจากพระพุทธเจ้า หรือเอหิภิกษุอุปสมปทา และเพราะเกิดเหตุอัศจรรย์สี่อย่างข้างต้นทำให้วันมาฆบูชาเรียกอีกชื่อหนึ่งได้ว่าวันจาตุรงคสันนิบาต ซึ่งคำว่าจาตุรงคสันนิบาตนี้มีความหมายตามการศัพท์แยกก็คือ จาตุแปลว่าสี่ องค์แปลว่าส่วน สันนิบาตแปลว่าประชุม ดังนั้นจาตุรงคสันนิบาตจึงหมายความว่าประชุมด้วยองค์สี่นั่นเองค่ะเด็กๆ ทั้งนี้วันมาฆบูชาถือว่าเป็นวันพระธรรม ขณะที่วันวิสาขบูชาถือว่าเป็นวันพระพุทธ ส่วนวันอาสาฬหบูชาเป็นวันพระสงฆ์นั่นเองค่ะเด็กๆ